ยินดีต้อนรับสู่ MotorMind ช่องที่เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกยานยนต์ รีวิวเชิงลึกข่าวสารล่าสุด และทุกสิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับรถยนต์ และรถกระบะที่กำลังสร้างอนาคต หากคุณคือคนที่หลงใหลในเครื่องจักรทรงพลังเทคโนโลยีล้ำสมัย และการออกแบบรถยนต์ที่นี่คือที่ของคุณวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถกระบะที่สร้างชื่อเสียงอย่างแข็งแกร่งในตลาดรถที่ยืนหยัดด้วยความทนทานความน่าเชื่อถือ และรูปลักษณ์ทรงพลังเรากำลังพูดถึง Isuzu D-Max 2026 ใหม่ล่าสุด รถกระบะที่ยกระดับพลังสมรรถนะ และเทคโนโลยีสมัยใหม่ไปอีกขั้น Isuzu D-Max เป็นชื่อที่คนทั่วโลกรู้จักกันดีในเรื่องของความแกร่ง สร้างมาเพื่อรับมือกับสภาพการใช้งานที่หนักหน่วงรถกระบะรุ่นนี้กลายเป็นขวัญใจของเกษตรกรนักผจญภัย ผู้ประกอบการและครอบครัวที่ให้ความสำคัญกับความอเนกประสงค์แต่รุ่นปี 2026 มาพร้อมสิ่งที่มากกว่านั้น มันคือการผสมผสานระหว่างความเป็นรถกระบะทำงานที่แข็งแรง กับเทคโนโลยีล้ำสมัยความสะดวกสบาย และสไตล์ที่ตอบโจทย์วิถีชีวิตยุคใหม่ เมื่อคุณมองครั้งแรกที่ D-Max 2026 ดีไซน์ด้านหน้า ก็พูดแทนทุกอย่างกระจังหน้าขนาดใหญ่ ถูกออกแบบใหม่ ให้ดูทรงพลังมากขึ้นไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคม เชื่อมต่อกับกระจังหน้าได้อย่างลงตัวกันชนหน้าออกแบบ ให้ดูบึกบึน และติดตั้งไฟตัดหมอกใหม่ทั้งหมดทำให้ D-Max ดูโดดเด่นไม่ว่าจะวิ่งบนถนนในเมือง หรือทางออฟโรดตัวถังมีเส้นสายคมชัดดูมีมิติและช่วยเรื่องอากาศพลศาสตร์ซุ้มล้อดีไซน์บึกบึน รับกับล้ออัลลอยขนาดใหญ่สูงสุดถึง 20 นิ้วทำให้ดูมั่นคง และทรงพลังมากยิ่งขึ้น เมื่อมองด้านข้างจะเห็นความสมดุล ระหว่างความแข็งแรง และความทันสมัยตัวถังถูกออกแบบ ให้มีสัดส่วนลงตัวพร้อมการปรับปรุง ด้านอากาศพลศาสตร์ เช่นเสาเอและกระจกมองข้างที่ลดแรงลมไหลผ่านรวมถึงแผงใต้ท้องรถทำให้การประหยัดน้ำมัน และเสถียรภาพในการขับขี่ดีขึ้นด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบใหม่ ที่พาดยาวบนฝากระบะให้ความรู้สึกพรีเมียมและล้ำสมัยพื้นที่กระบะท้ายถูกออกแบบใหม่ ให้ใช้งานได้หลากหลายแข็งแรงขึ้น และยังมีอุปกรณ์เสริมมากมายสำหรับคนที่ต้องการปรับแต่งใช้งาน ก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารแล้ว คุณจะรู้เลยว่า D-Max ก้าวไปไกลมากแค่ไหนห้องโดยสารปี 2026 ถูกออกแบบ โดยยึดแนวคิดว่ารถกระบะไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือทำงานอีกต่อไปแต่เป็นรถที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์วัสดุคุณภาพสูงนุ่มมือถูกใช้ทั่วทั้งคอนโซล หน้าจออินโฟเทนแบบสัมผัสขนาดใหญ่ 10-12 นิ้ว เป็นจุดเด่น รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงแผงหน้าปัดดิจิทัล สามารถปรับแต่งการแสดงผลได้ทั้งข้อมูลการขับขี่แผนที่นำทาง และการแจ้งเตือนระบบความปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีไฟ Ambient รอบ ห้องโดยสารเพิ่มบรรยากาศหรูหราขณะขับกลางคืน Isuzu ยังให้ความสำคัญกับความสบายมากขึ้นเบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ รองรับสรีระดีกว่าเดิมมีระบบดันหลัง และมีวัสดุหนังคุณภาพสูงในรุ่นท็อปรุ่น Double Cab ให้พื้นที่วางขากว้างขึ้นทำให้ครอบครัวนั่งสบายแม้เดินทางไกลช่องเก็บของถูกออกแบบ ให้ใช้งานง่าย พร้อมที่ชาร์จมือถือหลายตำแหน่งรวมถึงแท่นชาร์จไร้สายระบบเสียงรอบทิศพรีเมียมถูกติดตั้งในรุ่นสูงสุดมอบประสบการณ์ฟังเพลงที่เต็มอารมณ์ เทคโนโลยีใน D-Max 2026 ไม่ได้มีแค่ความบันเทิงแต่ยังรวมถึงความปลอดภัยขั้นสูง Isuzu ใส่ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ใหม่ล่าสุด มาครบเช่น Cruise Control แบบแปรผันระบบช่วยประคองรถ ให้อยู่ในเลนเตือนมุมอับสายตาเตือนรถตัดผ่านขณะถอย หลังเตือนการชนด้านหน้า และระบบเบรกอัตโนมัติกล้องรอบคัน 360 องศาช่วยให้จอดง่ายขึ้นระบบช่วยขับก่อ